ท่านเกิดมากี่ปี ไม่เป็นปัญหาพี่น้องที่รัก ปัญหาว่าเราเกิดใหม่ในแบบอิสลาม ดูว่าเราเตรียมอะไรไปบ้าง วันที่เราจะกลับสู่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตั้งสเต็ปสวยงามมากในกุรอานอายัดเดียว บอก كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا ปฏิเสธอัลลอฮ์ได้ยังไง ในเมื่อเจ้าไม่มีอะไรเลย นะ ثم يحييكم หลังจากนั้นอัลลอฮ์ให้เจ้ามีชีวิต ثم يميتكم หลังจากนั้นอัลลอฮ์ให้เจ้าตาย ثم يحييكم และอัลลอฮ์ให้เจ้าฟื้นขึ้นอีกครั้ง ثم إليه ترجعون จบณเวลานี้พี่น้อง สเต็ป5กลับหาอัลลอฮ์ทุกคน มนุษย์ออกห่างให้ได้จากห้าวงจรนี้ ท่านไม่ต้องละหมาดแล้ว ชีวิตตายชีวิตตายและฟื้นและสุดท้ายกลับหาอัลลอฮ์พี่น้องที่รัก อัลลอฮ์บอกปฏิเสธขนาดนี้เจ้าปฏิเสธได้ยังไง ดังนั้นจงเตรียมพี่น้องว่า เราจะเอาอะไรบ้างกลับสู่อัลลอฮ์ในวันกิยามะห์